สวัสดีครับ เนื่องจากเทปน้ำพุ่งของผมนะครับ มันชำรุด วันนี้ผมมีวิธีการแก้ไขมานำเสนอ จะทำยังไงนั้นไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนอื่นเรามาปิดวาล์วต้นน้ำก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะประกอบไปด้วยกรรไกร ยางในรถเก่า ท่อ พี วี ซี ขนาดเดียวกับเทปน้ำพุ่ง ลวดและก็คีมมัดลวดนะครับ ก่อนอื่นเราจะตัดเทปน้ำพุ่งส่วนที่ชำรุดออกก่อนนะครับ จากนั้นนำท่อ พี วี ซี มาสวมเข้าในเทปน้ำพุ่งนะครับ พันด้วยยางโดยรอบนะครับ ไม่ต้องแน่นก็ได้นะครับ พอประมาณนะครับ จากนั้นนะครับ นำลวดมามัดให้แน่น มัดด้วยลวดให้แน่นนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมดูนะครับว่าเราได้หันส่วนที่เป็นน้ำพุ่งนั้นไปทางเดียวกันนะครับ ตัวยางนี้จะช่วยให้เกิดน้ำซึมน้อยนะครับ มัดให้แน่น แน่นหนาที่สุดนะครับ อาจจะสอง รอบหรือสามรอบก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ เราก็ไปทดสอบกันเลยครับ
รั่ว ไม่รั่ว รั่วทางรู แล้วมันก็รดน้ำได้ด้วย รดน้ำแบบ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อู้รั่วไป